สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Double A Together Turkey กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาประกาศผลผู้ที่จะได้รับของฝากเป็นน้ำหอมจากช่องเรานะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเดี๋ยวไปรับชมการทำช็อกโกแลตดูไบของเด็กๆกันก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวแม่ก็รออีกสามลูกแม่ก็รอให้มันสุก แล้วค่อยกิน โอเคไหม
ขอกินชิมนิดเดียว
น่ะ <laughs> นายเนสมาเพื่อชิมมาลูก
ใช่
ไอเนสไม่แกะแล้วเนสจะชิม
แม่เนี่ยหนูแกะให้หมดเลย
เออ
เหลือแค่คราบนิดเดียวเอง แม่แต่ว่าถ้าเกิดมันถ้าเกิดทิ้งไม่ออกถ้าเกิดทิ้งไม่ได้แล้วมันอยู่ติดตมนะถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวก็เอาถุงมาลองแล้วก็ปัดทิ้ง
เอาผ้าเช็ดโต๊ะก็ได้แล้วลูก
อ๋อใช่
หนูหิวมากเลย
อร่อยสิ
เฮ้ยอันนั้นแม่บอกให้เอาสีดำดำออก
ขูดด้วยลูก ขูดออกด้วยลูก
เนี่ย
ถูถูออกเออนั่นแหละ
อันเนี้ย
แม่ครับพูดพูดแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ไม่กิน
แม่ขอดูสูตรก่อน
โอเค
จะใช้อะไรเท่าไหร่
จะใช้อะไรเท่าไหร่
ดูไบ
Çikolatası nasıl yapılır?
<laughs> เนี่ยเหมือนเราแกะถั่วก่อน แล้วก็ถั่วไปปั่น
หนู
ปั่นเสร็จใส่เนย
ที่มีกรอสหนูก็บอกแบบนั้นว่าถั่วมันต้องปั่น
เอาเส้นไปคั่วกับเนย แล้วก็ใส่ถั่ว นี่อะไรเนี่ย
ชีสเปล่า
Beyaz çikolata
อ๋อใช่
แล้วเราไม่มี beyaz çikolata
ไม่เป็นไร แล้วไม่ต้องเอาเบสชิโกลาตาก็ได้แล้ว
แล้วข้างในมันจะไอ้นั่นไหมอะลูก
จะอะไร
ข้างในมันจะ เป็นน้ำให้เราไหมอะ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องใช้
สังเกตดูนะคะ ระหว่างที่แม่กำลังดูสูตรนะคะ พี่เรนก็หยิบกินอย่างเพลินเลยนะคะ
ให้มันสุดจนกว่าไอ้เนจะมีแรงไม่มีแรง
โอเค แล้วก็
แบบนี้น่ะ
แล้วก็ แล้วก็ให้หนูทำแบบเมื่อกี้ เขาเรียบเรื่องทำแล้ว เรื่องกับตอนนี้ด้วย
ลันจอดของมันเป็นน้ำแล้ว เนี่ยเพื่อนอุตส่าห์ให้เน็ตทำเดี๋ยวเน็ตก็ให้เพื่อน
ก็ได้นั้นให้เพื่อนทำก็ได้
เพื่อนอุตส่าห์ให้เน็ตทำเดี๋ยวเน็ตเดี๋ยวตอนเพื่อนจะทำอะไรเน็ตก็ ก็เอาให้เพื่อนให้มันไวๆหน่อย
เดี๋ยวมันกำลังจะละลายแล้ว
เบ
แล้วก็ให้เน็ตทำเปล่าเปล่าเมื่อกี้
รสดี เดี๋ยวงั้นให้เล่นทำ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับช็อกโกแลตดูไบของเราสรุปว่าแม่ลืมถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่าตอนที่กดถ่ายก็คือกดเป็นฟังก์ชันถ่ายรูปนะคะ ก็เลยจะได้รูปเด็กๆมาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นผลรางวัลของฝากกันดีกว่านะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
และสำหรับตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะมาจับของรางวัลให้ เอฟ ซี ของเรากันนะคะ นั่นก็คือ
น้ำย
น้ำหอม
เป็นน้ำหอมนะคะไหนอันนี้ลายอะไรคะลูก
อง
นี่อ่านว่าอะไรคะ มาจากที่ไหนคะ
ตุรกี อ๋ออังกฤษ
อ่ะ อันนี้เป็นบาร์เซโลนานะคะ กล่องบาร์เซโลนา
แล้วก็อันนี้เป็น City Lovers
แล้วก็อันนี้เป็น
อ่ะ
โรมา
โรมาอันนี้เป็นอะไรลูก
โน นี่
อันนี้เป็นเนราซิตี้โรอ๋อ อันนี้เป็นปารีสใช่ไหม
ให้รน
ในปารีส
อืม
แม่ครับโรนี่เป็นอิสตันบู
ใช่แล้วค่ะ
ใน
ล
อ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มี
อิสตันบูล อิสตันบูล
เออเราก็มี เอฟ ซี ที่ส่งรายชื่อเข้ามาร่วมคอมเมนต์กันนะคะ สิบหก รายชื่อ เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันนะคะ
ใช
เย่
อ่ะ ช่วย่แม่พับหน่อยลูก อันนี้จะเป็น สิบหก รายชื่อนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆช่วยกันพับนะคะ
เนี่ยคนชื่อคนไทย
ชื่อคนไทยทั้งนั้นเลยลูกอันเนี้ย
แม่ก็ส้มปลาปราสาท
ใช่
อะไรนะ
ส้มปลาปราสาท
สมพงษ์
ส้ม
สมพงษ์ปราสาท
ประสาทพร เออ ประสาทพร
ยังมีอีกนะครับผม
อ่ะ ไม่มี อันนี้แม่เก็บไว้เฉยๆอ่ะ
เอา
เดี๋ยววิธีการ ไอ้น้อยเนสชอบลายไหน
หนูชอบละ
เลือกไปสองลาย
หนู หนูชอบลายอิสตันบูล
อ่ะอิสตันบูลกับอ่ะโอเค
หนู อยากเอาอิสตันบูล
โรมา
อ่ะ น้อยเนสเป็นปารีสกับอะไรลูก บาร์เซโลนา ของพี่เดนเป็นโรมาแล้วก็อิสตันบูลนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้พวกหนูจับขึ้นมาคนละสองชื่อนะคะ
แม่
ครับ
มีของคนอื่นแล้วมีของเราไหมอ่ะ
ไม่มีหรอก
ไม่มี
เราไม่ได้หรอกค่ะ เราซื้อไปฝากเขาไงคะ อ่ะ น้อยเนสจับสองชื่อ อ่ะ
และ
จับขึ้นมาแล้ว หนูเอาไว้อันนี้ หนูจะเอาไว้ตรงไหนลูก
ไว้ตรงนี้
อ่ะ อ่ะ น้องพี่แรน ตอนนี้หนูได้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเปิดคนที่ไม่ได้กันก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่
อ่ะ รายชื่อแรกนะคะ <laughs> ที่ไม่ได้นะคะ ที่ไม่ได้ก็คือคุณเจนชนมนัสนะคะ ไม่ได้นะคะ อ่ะ
แล้วก็คนที่สอง
คนที่สอง
ก็คือชื่อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่ออะไรลูก ชื่อ คุณพรภูมิอบอุ่นอบนะคะ ไม่ได้นะคะอ่ะ
แล้วก็ตาหนูเอา
ต่อไป คนที่สาม
คนที่สาม
อ่ะ เรียนจับไว้ก่อน
หนูขอจับก่อน
คนที่สี่
อย่าเพิ่งลูก อ่านทีละคนคนที่
คนที่ อ่านไม่ออก
<laughs> อ่านไม่ออก คนที่สามไม่ได้ก็คือคุณอิสรามณีขำนะคะ อ่ะ คนที่สี่
คนที่สี่
คุณอะไร
สุราคาเซศูนย์ศูนย์เจ็ดโคทีดีสามทีโค
เออ
โคจุด แอล ที ดีจุดสาม
อ่า ก็คือคุณอะไรนะคะลูก คุณสุระเกษตรนะคะ
แล้วคนที่
อันนี้ไม่ได้
สุรเก
สี่ที่ไม่ได้
คนที่ห้าลูก
ษม
คนที่ห้าแล้วน้อยเนส
คนที่ห้าที่ไม่ได้ได้คืออะไรก็ไม่รู้บลีเดย์แบล็ค โคร
อ่า
สองสี่ศูนย์
ป้าหนู
ป้าหนูคืออะไร
ป้าหนูคือ เอฟ ซี ช่องเราตั้งแต่ปีแรกๆที่หนูมาอยู่ที่นี่แล้วลูก <laughs> ป้าหนูไม่ได้ เอามา
เอามา
เอามาลูกมา
ไว้ตรงนี้
อ่า ต่อไปคนที่อะไรล่ะคะ คนที่หก
คนที่ หก
หก
อ่า คนที่หก
สมพงษ์ปราสาทโปน
คุณสม
เจ็ดสามสอง
อ่า
เจ็ด เจ็ดสามสี่สอง
อ่า ก็คือคุณสม
ไม่ได
คนที
เดี๋ยวก่อน่สิลูก
้
คนที่เจ็ดก็คือวิช
สม คุณสมพงษ์ไม่ได้นะคะ
ฮูดาแคนนบ ปานปาขาน
อะไรนะ
ไม่ได้
คนที่เจ็ดคือใครนะลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูอ่านก่อน
คุณ
วี วิชุดา เจนนพาคาร
อ่า โอเค คุณวิชุดาไม่ได้นะคะต่อไป
โอเคตอนคน
คนที่แปด
คน
คนที่แปดไทยเป็น
เดี๋ยวรอก่อนลูก คนที่แปดใครเอ่ย
หนูคิม คิมมี่จันนาเก้าเจ็ดสองสาม
อ่า คุณคิมมี่ไม่ได้นะคะ คนที่แปดอ่ะ
ใช
แล้วคน่ที่เกา
ต่อไป คนที่เก้้า
ก็ หนูไม่รู้
ใครคะ อ่านไม่ออกเหรอ
เดี๋ยว หนูไม่รู้
คนที่เก้าไม่ได้ก็คือ คุณบุษบาวงเจริญนะคะ อ่าต่อไปคนที่สิบ
โอเคคนที่สิบ ช่องที่เราเท่านั้นเลย
คุณ <laughs> คนที่สิบคุณอะไร
หนูไม่รู้เยอะ
คุณณรงค์ชัยอารีทิพย์นะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะ คนที่สิบนะต่อไป
คนที่สิบเอ็ดก็คือคนอะไรเนี่ย
<laughs> คุณอะไรคะ
เดี๋ยวก่อน คนเมลาสุด หุมเก้า ห้าศูนย์หนึ่ง
อ่า คุณมาลี คุณมาลีสุดขุม
โอเค คนที่สิบ
ไม่ได้
คนที่ คน
คน
อ่าต่อไป
ที่สิบสอง
ที่สุดอะ
คนที่สิบสอง
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อ่านไม่ออก คนที่สิบสองที่ไม่ได้คือคุณอัญวีนะคะ ไม่ได้ ต่อไป
เอฟสี่
อันนี้ก็คือสิบสองท่านที่ไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรามาลุ้นสี่กล่องที่เหลือกันกันดีกว่า
ใช่มา
พี่เลนเป็นลายอิสตันบูลนะคะใคร
อิสตันบูล
อิสตันบูลคือคุณ
เอ้ย
<laughs> คุณอะไรคะ
สุธีศักดิ์เขาสุขสี่สี่สามแปด
อ่า คนที่ได้ลายอิสตันบูลนะคะ ก็คือคุณสุทธิศักดิ์ข้าวสุกนะคะ อันนี้นะลายอิสตันบูล
ตัวคนที่
อ่ะ
คนที่ชนะที่เราเลือกกันนะก็คือ
ลายอะไรคะ
ก็คือลายเบ
ปารีส
มันไม่ใช่ปารีส
คืออะไร บาร์เซโลนาค่ะอ่า
บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาคือ
ได้ ก็คือไม่รู้
<laughs> บาร์เซโลนาที่ได้ไปก็คือ อันนี้เป็น เอฟ ซี ของหนูปีแรกๆเลยลูก คุณ กันพมณีประมูลศิลป์นะคะ อันนี้เป็นบาร์เซโลนาไปนะคะ
ก็ ที่เป็นเอฟ
โอเคแล้วแล้ว
ซี ของเรา
ใช่ค่ะ เอฟซีช่วงต้นๆเลยอะลูก
เดี๋ยว
อ่ะมา
ช่วงเก่า
อ่านไม่ออกอ่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะต่อไปอันนี้เป็นลายโลมานะคะ โลมาคือคุณป้าบัวหลวงชมดอกไม้นะคะ อ่า ต่อไปลายปารีสนะคะ อ่าเป็นคุณ
คุณอะไรรู้เปล่า
ไม่รู้ค่ะ คุณอะไรคะ
ก็คือคุณ <coughs> นิสสันเมหนึ่งสี่สามเค
คือคุณนิสานะคะ และตรงนี้ก็คือสี่ท่านนะคะ ที่ได้ของรางวัลจากช่องเราไปนั่นก็คือคุณกันทมณีนะคะ คุณป้าบัวหลวง แล้วก็อันนี้ใครคะ คุณสุทธิศักดิ์นะคะ ใช่เนาะ คุณสุทธิศักดิ์ แล้วก็คุณนิสานะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวรบกวนนะคะ ส่งที่อยู่เข้ามาตาม Facebook ที่แม่แจ้งไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอที่อยู่สำหรับจัดส่ง ซึ่งของที่ระลึกทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งกันในช่วงปลายเดือนมกราคมที่เรากลับไทยกันนะคะ และสำหรับน้องพี่แรงกับน้องไอเนสจะขอบคุณ เอฟ ซี ว่ายังไงบ้างคะ
ขอบคุณครับที่มาดูช่องพวกเรา
เราเราก็ subscribe ของเราขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณครับที่
แล้วก็ขอบคุณที่มาอะไรลูก มาคอมเมนต์แล้วก็ได้รับของรางวัลกันไปแบบนี้นะคะ
ใช่
และสำหรับตอนนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับอี
ครับ
พี สองร้อยเราจะมาทำไมครับผม
บ๊ายบาย